สบายดีสบายดีช่วงแรงพี่น้อง ความคืบหน้านะพี่น้องใส่ไปหนึ่งสองสามสามวงกบพี่น้อง เหลืออยู่สองเนาะพี่น้องเนาะ ความคืบหน้ากัน ประมาณนี้นะพี่น้อง ไอ้วันนา ใส่ไปแล้วสาม พี่น้อง เออนานาตัดพี่น้อง ตัดอยู่ ตัดตัวที่มันเกินออกมาเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณใหญ่ ทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่ช่วยเหลือเข้ามา ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อคุณแม่ ขี้เลื่อยบ่เข้าตาบ่เนาะ ทางนี้พี่น้อง หรือว่ายังไม่ก็ยัง ละเนระนาดอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ลูกติ่งพี่น้องลูกติ่งนี่ก็เป็นลูกติ่งไม้ทั้งเบิด ประมาณนี้พี่น้อง บ่ทันทาสีนะพี่น้องเนาะ ถ้าลงสีนี่สีงามอยู่พี่น้อง เป็นลูกติ่งไม้ใส่เข้าไป ประมาณนี้พี่น้อง ทันทาสีเนาะ ทาสีนี่สีสีงามอยู่พี่น้อง ไม้อันนี้ก็ ซอไว้เรียบร้อยพี่น้อง กีบกันยังบ่ทันได้ ใส่พี่น้องตอนนี้กำลังตั้งวงกบ อัปเดตช่วงค่ำๆพี่น้องยังบ่ได้เลิก วงกบก็ตั้งใส่แบบนี้เลยพี่น้อง นะ พี่น้อง ตั้งใส่ประมาณนี้ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตัดตัดให้มันขาดนะมันนะ เอานะเป็นคนตัดที่นะ เฮือนใหม่พี่น้อง อาสิบ่เรียบเนียนปานใดนะพี่น้อง บ่คือไม้ใหญ่ๆแบบนี้สิเรียบเนียนกว่าพี่น้อง ไม้ใหญ่ๆแบบนี้ เรียบเนียนกว่า แล้วก็งามกว่าเนาะพี่น้องเนาะไม้ใหญ่แบบนี้ ประมาณนี้พี่น้อง เอานาเป็นคนตัด ผู้ซอยได้พี่น้องไอ้วนาเป็นผู้ซอย เมื่อยพี่น้องเมื่อย โอ้ ฮ้อน สิขาดแล้วสิขาดแล้ว ผมคืบหน้าพี่น้อง ถือว่าไวเติบอยู่เนาะ บ่ได้ตั้งแต่วงกบอย่างเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้ คือว่าต่อหมอกออกไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อหมอกออกตัวนี้ออกไปนำ ตัวนี้ถือว่าบ่ทันสำเร็จพี่น้อง สร้างกับเมื่อก่อนเนาะ มันนี่พี่น้อง ต่อไป มีเวลาทาสีนะพี่น้องเนาะ ลงสีงาม ลงสีสแลก งามขนาดพี่น้อง เหลืออยู่ สองวงกบเนาะพี่น้องก็บ่แพงนะสิใช้ทั้งนี้กับปองนี้ แล้วก็สิยาแล้วนะพี่น้อง อืม อันนี้ก็เป็นไดโวพี่น้อง เตรียมไว้อันนี้ เป็นไม้นี่พี่น้องไม้ไม้ พี่น้อง โอ้ ทำไม ตัวนี้ซอสีงาม
โทรหากัน
พี่น้อง
ไม่แม่น้ำเลย
โอ้แพงตัดพี่น้อง
มันเป็นน้ำเอาน้ำมันมากบไป
ตัด กบบ่
เออเดี๋ยวเรา ตกลงไปนะ กบเขียด เขียดมันน้ำก็มี ทางยาว เดี๋ยวเอา เขียดมันน้ำคือเขียดข้ามแบบหนู
โอ้แพงตัดอยู่พี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง คำมาพี่น้องเวลาคำ ถามมันสิสว่า นี่ก็สิเป็นห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำ ให้มันน่าเป็นคนกลหายโอ้ยขี้หิน ขี้หิน นัก ใส่กบ เฮ้ย เอาหน้าว่ามีกบ
กลัวแล้วกบลงมา
กบพี่น้องกบ กบโดดลงในบ่อง เสกบมีตัวเดียวนี่
เออ มันมาแค่ค่ำปล่อยขึ้นแล้วแค่ค่ำ
อืม
เขียดตกลงเราหด
กบพี่น้องกบ
ตกตกลง
ตุก <laughs> ดินตกถึงหัวกบพี่น้อง
เลี้ยงกบไปนำ
บ่องแอนหน้าคนของน้ำพี่น้องมีกบ
เอาหินด้านกันนั่นแหละเนี่ยหินเนี่ย
โอ้
แทกหินออก
มีแต่หินพี่น้องเอ้ย
ลงไป หินขึ้น อย่างเดียว
ลง กบลงมาปอโทหิน
หินเนี่ยก็โอ้ ใส่ก็ขุด เจอหินเนาะ
มีแต่หินเนาะไอ้นี่ บ่มีหิน ยังสิก้นอีกยุหรือพอแล้วนี่
ก้อนละสองเมตร
สองเมตรพี่น้องพอแล้ว บ่ไหวแล้ว อ่าโอเคพี่น้องมาในบ่แพงก็สิขอจบคลิปนี้อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะความคืบหน้า บ้านน้องแตงบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้น้องแตง ยังเดินหน้าทำบุญอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญพระธาตุโพน ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเนาะที่ช่วยเหลือเข้ามา ทางเอื้อยฮักอ้ายฮักแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเด้อ สบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเนี่ยสบายดียามแลงๆ